สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะทำน้ำส้มคั้นนะคะ วิธีทำก็คือนี่ค่ะ เป็นอันนี้นะคะ แล้วก็มีแก้วรองไว้ตรงนี้นะคะ แก้วรองไว้ตรงนี้ แล้วก็มีส้มอยู่ตรงนี้นะคะ
ส้มมาม้า
ส้ม
ฝานไว้ให้แล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตรงนี้นะคะ แล้วเรามาทำกันเลยค่ะ
ทำเองกินเองเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> อธิบายด้วยค่ะทำยังไงบ้าง
นี่นะคะ อันนี้นะคะไว้ตรงนี้ อันนี้นะคะ เปิดออกนะคะ เปิดออกอย่างนี้นะคะ เปิดออกอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาส้มนะคะ คว่ำอย่างนี้นะคะ แล้วก็ใส่เข้าไปค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ แล้วก็บีบเลยค่ะ เอามือนึงจับไว้ตรงนี้นะคะ บีบมันก็จะออกมานะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้ว <coughs> ก็จะ อันนี้เอาเม็ดออกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใส่ดีนะคะ แล้วก็ปิดนะคะ เสร็จแล้วก็ อันต่อไปนะคะ ก็อันนี้นะคะ แล้วก็คว่ำอย่างนี้นะคะ ที่ใส่ แล้วก็ใส่เข้าไป ก็ บีบ
ให้ลงแก้วด้วยนะคะ ดูดีๆ
แล้วก็เปิด แล้ว ก็นี่ค่ะ เอานี้ออกมา
ระวังแก้วหกนะคะ ระวังแก้วหล่นโต๊ะ โอเค เถิบเข้าไปนิดนึง
แล้วก็ปิดอย่างนี้นะคะ แล้วก็เอาส้มนะคะมาใส่อีก แล้วก็บีบ นะคะ จะออกมา เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเปิดออก แล้วก็ อันนี้ อีก เหมือนเดิมนะคะ นี่ แล้วก็ใส่เข้าไป แล้วก็ใส่เข้าไป อีกอันนึงนะคะ
เม็ดเยอะ
ใส่เข้าไปเลย มามีมามี I love you
<laughs>
เปิดเลยนะคะ เอ้ย ทำเลยนะชิว ให้มันลงนะ ลงแก้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะ แล้วก็เปิดออก แล้วก็ชึบ ชึบ อุ๊ย
ไม่เป็นไรค่ะ
เม็ด
ระวังโดนมีด
เม็ดสองอันนะคะ
ว้าว <laughs> มาม่าทำไม ถูพื้นล้ม
แชร์ชูชูชู
<laughs>
ส้ม ใส่เข้าไปอย่างนี้นะคะ แล้วก็ ชู เกือบหลุด แล้วก็เปิด แล้วก็
อันสุดท้าย
อันสุดท้าย จะปิดคลิปแล้วนะคะ
<laughs> เดี๋ยวต้องกินโชว์ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะ เหลือเยอะ
บีบแรงๆเลยค่ะ ให้หมด
บีบให้หมด
ได้น้ำเยอะ
ใช่ค่ะ
ๆ โอเค
หมดแล้วอ่ะ
หมดแล้ว
หมดแล้วนะคะเราจะมากินกัน
ทิ้งกัน ทิ้งกัน แล้วเอาแก้วมาโชว์ ให้ดูหน่อยนะคะ ว่าได้แค่ไหน
โอ้โห
โอ้ย ไหนขอดูหน่อยค่ะ
เอาเครื่องนี้นะคะเก็บเลย
ได้แค่ไหน
เก็บเลยนะคะ นี่ค่ะได้มาแล้วค่ะ
ขอดูหน่อยนะคะ ว้าว คั้นเองกินเอง จัดไป ลูกทำไมทำหน้าอย่างนี้อ่ะ
เปรี้ยว เปรี้ยว
เปรี้ยวขนาดนั้นเลยเหรอ ไม่เปรี้ยวหรอก
ใส่เครื่องปรุงหน่อย
ไม่ปรุง
ปรุงไปเลย
ส้มสดสดเขาต้องกินเพื่อสุขภาพถ้าแอนแอนกินหมด
ก็ได้
เดี๋ยวหม่าม้าจะให้หนูคั้น
นะคะ
อีก หนูต้องกินให้หมดเพื่อสุขภาพ ส้มมีวิตามินอะไรคะ
สี่
เก่งมาก กินมากๆแล้วก็ ผิวจะสวย แล้วก็
เปรี้ยวๆ
<laughs> นะ อร่อยมาก
อร่อยมากดูคนโชว์ดูคนอร่อยนะคะ
<laughs> อ่ะ
ดูคนไหล
ถ้าแอนแอนกินหมดหม่าม้าตบมือเลยอะ
หมดแน่ค่ะ
จริงป่ะ เพราะว่าคั้นเองก็ต้อง
กินเอง
<laughs> กี่ลูกทั้งหมดเมื่อกี้ได้นับไว้ป่ะ
ลืม
<laughs>
1 2 3 4 5
อุ้ยมัน เป็นครึ่งลูกอ่ะแล้วจะนับรู้ได้ไงว่ากี่ลูก ไอ้นั้นจะนับยังไงใช้วิธีนับยังไง
1 2 3 4 5 6
มันเป็นครึ่งลูกถ้านับ
7
อย่างนี้มันก็ไม่ได้อะดิต้องนับยังไงคะ
1 1 2 2
ไม่ใช่อ๋อใช่ใช่ใช่อ่ะไอ้นั้นลองนับให้ดูซิมีทั้งหมด กี่ลูกออกมาเป็นลูกเพราะว่าชิ้นหนึ่ง สองชิ้นเท่ากับหนึ่งลูกใช่ไหมคะ
หนึ่ง
โอเคนับ
สอง สอง สาม สี่ มีห้าลูกห้า
ทั้งหมด5 ลูก
ทั้งหมดห้าลูกค่ะ
ได้1แก้ว
ได้หนึ่งแก้ว
กินให้หมดค่ะ
กินให้หมดค่ะ
มาเร็วอีกนิดเดียว กินส้มวันละนิดจิตแจ่มใส <laughs>
กินโชว์ไปแล้วนะคะวันนี้เราต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะบ๊ายบายค่ะ